สวัสดีค่ะ ไปชมรถเข้าใหม่กันนะคะ
Welcome to the battle. Five, four.
นี้เลยค่ะ Revo นะคะ สี่ ประตูออโต้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถสวยรถดีตรงที่รถบ้านสมชายนะคะ ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ โลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ คู่หน้านะคะยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวไม่เหลืองนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ แต่งลายด้วยโครเมียมข้างๆนะคะ ส่วนของยางนะคะ
ค่ะ
จะเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ดอกยางยังเหลือๆสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวค่ะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ มือจับนะคะจะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะจะมีบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ยกสูง Prerunner สองจุดสี่ ตัว E นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังนะคะ ในส่วนของไฟคู่หลังนะคะ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ มีบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ
ในส่วนของภายในค่ะ จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ กุญแจนะคะจะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายวางสายปรับลดเสียงวิทยุนะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กค่ะ ในส่วนของคอนโซลค่ะ ก็จะมาพร้อมกับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ สามารถรับสายวางสายนะคะ แอร์นะคะจะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดค่ะ คอนโซลกลางนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ ปรับแบบ manual นะคะ เบาะกว้างขวางนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ไมล์นะคะจะอยู่ที่ หกหมื่นหกร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ของเรานะคะจะรับประกันค่ะ ไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ ให้สังเกตจากคันหน้านะคะ ตามน็อตตามจุดต่างๆนะคะ ด้านฝากระโปรงด้านบนนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ รวมถึงนะคะ แผ่นเพจนะคะ รอยปั๊มยังชัดเจนนะคะ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะ ส่วนของราคาและโปรโมชั่นนะคะ คันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก แปด ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หก นะคะ คันนี้นะคะ REVO สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ โปรโมชั่นการออกรถนะคะ ออกรถกับเรา เก้าร้อย บาท จบทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยนะคะ ลูกค้าสามารถส่งเอกสารนะคะ ให้ เอส ตรวจสอบทางเพจได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้กับ เอส รถบ้านสมชาย และจะมารีวิวนะคะ รถเข้าใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ